เย็นกายเย็นใจทั่วหล้ามหาสงกรานต์ด้วยการปฏิบัติธรรมจำนวน 3 วัน 3 คืน ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์ ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ 11-13 เมษายน 2566 โดยพระอาจารย์พระมหาบุญช่วย ปัญญาวชิโร
ฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่
ติดต่อสอบถามโทร 081-259-0043 หรือร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาท่าพระจันทร์ เลขที่บัญชี 114-205-0933